สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
มือสองนะคะ สภาพสวยค่ะ สวยหน้าตาแบบเดิมๆนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานพร้อมขับกันได้เลยค่ะ สีสันรอบคันก็ยังดูดี คันนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนะคะ Ford Ranger 2.5 เป็นตัว Limited ในปี 07 ค่ะทุกท่าน เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดาค่ะ แคปเปิดได้ แอร์เย็นภาษี 68 นะคะ เครื่องดีช่วงล่างดีค่ะ ภายในสภาพยังสวย ห้องเครื่องยังสไตล์เดิมๆนะคะ ราคา 119,000 บาทค่ะ รถอยู่แถวโคราชค่ะคันนี้ ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจท่านติดต่อได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ คุยสอบถามรายละเอียดก่อนตัดสินใจนะคะ ถ้าหากว่าถูกใจอย่างไร ให้นัดหมายล่วงหน้าอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกและสบายใจทั้งสองฝ่ายค่ะ แอดมินเองก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ท่านรับชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ